ออกไปแล้วป่ะนะ
ป่าเร็วว่ามันแล้วป่าห้าหรือสามสองป่าโดนล้านแล้วป่าโดนล้านแล้วไอ้เหี้ย
ร้านเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยแก๊สรัดได้ว่ะ
ยังอยู่ไม่ต้องสามตัว
เหี้ยล้านไม่ได้ก็ไม่ได้ไง
เพื่อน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 
ไปไปหนึ่ง
เอาแรดออกไอ้ไอ้
ไปสองไม่แลนมา ยิงพิกเกอร์ยิงยิงยิงโอ้โห
งัดอยู่งัดอยู่ ได้สวย
หมดเกิน
โนหนึ่งไปอย่าขอร้อง
ไม่ธรรมดาว่ะจริง เฮ้ย ดาซี่ไปแล้ว ดาซี่โหโหดเกิน ลึกขี้เฮียเลย
ตกใจ
โฟกทรงขยับขาว่ะ
นะ
โอ้โหไปแล้ว
แรงไม่สำคัญ
ไม่สำคัญแม่งอะมึงจะขึ้นไดแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เมื่อวานไม่ได้ขึ้นมาด้วงออฟเลน
ไม่ใช่ร่วงค่ะ
ใครเล่นดูเอาอะไรอย่างบอกดิ
ไอ้ท้าย
โกรธป่ะโกรธป่ะ
โกรธ
ไม่โกรธ
โกรธ
ไอ้ที่แต้มมาหัวร้อน วิลเลจมันตกมันหัวร้อน
เล่นมูลาดเหรอ่ะ
มันนาคอสแล้วมันหัวร้อนมันด่ากูเลยเว้ยมันบอกว่าเนี่ยทรงโยนบัญชีคนอื่น
อ๋อ
แต่ซันมันไม่เป็นไรเลยซันมันงันงั้นนะแต่ทีมตอนนั้นทีมมันกากแล้วแหละ
ด้วยด้วย
เมื่อ
หากูหน่อย แกกูหลาดยังอยู่วับแดงอยู่เลย
ตัวเล่นมันโหดจะตายโอ้
ไอ้โฟกได้เลยโฟก
โอ้ส่งโยนเลยเฮียเออ
เย็ดมาเข้าอ่ะ มาแล้ว
เฮ้ยมันฟิกมาล็อก
เอ้ย ไปเลยเพื่อน
มันฟิกมาล็อกกูเลยอะ
เอ้ยอย่า เป็นกำลังใจอยู่เพื่อนโฟกอย่ากดกู
ถ่ายวิดีโออยู่
ผมบอกได้นะกำลัง
ดู skill นี้
เฮ้ย จะเล่น จะเล่น
ทรงถ่ายวิดีโออยู่ ทรงมาโฟกัส
อ่า
กูมองข้ามจอ
อะไรเมื่อกี้วะ
ส่งส่งไม่โฟกัสว่ะ
ทรงมาโฟกัส
จะเล่นเล่นข้ามจอเล่นข้ามจอ
เออ และโคตรแหลมเลยจ้ะ
ทีมแม่งโคตรโหดเลย มูลาดอยู่พุ่มไม้เพื่อนตายทีมกูตายห่าหมดแล้วพีเฮียเรียบร้อย
อารามหายไปแล้ว
โฟกส่งมาเล่นเวอร์เลส
ผมเล่นโหดอยู่แล้วครับ
ส่งมาอวยวะ
ส่งมาอวยเดอะฟักไอ้ไอ้เจ็ตคาเปนี่อยู่ตรงหญ้าหญ้าหญ้าขอบขอบป้อมอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
เจสทรงพระหลบวะเจสทรงพระทรงอบิโซดากอน
เฮ้ย ปล่อยเพื่อน
เฮ้ยมันดูดยี่สิบตัว มันล็อกกูแล้ว
เล่นกันในเกมมาพวกมึงอะ
มันมันมันมีให้เลือกแค่นี้เอง
จะตายแล้ว เนี่ย
ตัวที่ตัวเนี้ยละหก
ถ้าตัวนี้ได้มันล็อกไปแล้ว
นี่ไง
ตัวฟาร์มเจ็ตมูลาดมา
มีคนกำลังเต้นว่ะ เซียทรงเต้นว่ะเจน
เออครับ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 ผมครับผมอย่าเหยียบนะ
เจ็ดกูจะตายเจ็ดเจ็ด
ขอโทษ พี่ทรงเล่นพัน
เจ็ด บัง
ก็ชินเนี่ย
พัน
พี่
พี่ทรงกลับบ้านวะ
สิบห้าแล้วเพื่อน เฮ้ยโม
เจ็ดหลุดโฟกเจ็ดไอ้ยเจ็ดโฟกหลุด
โฟกทรงพระหลุดว่ะ
โฟกทรงพัดหลุดว่ะ
พระเจ้าทรงหลุดว่ะ สัมภาษณ์หน่อยเจ็ดพระเจ้าหลุดอะรู้สึกไงบ้าง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปก้
ไอ
เอ้ยว่ะ
ป้องได้ว่ะ
ทรงพระปกป้องพระเจ้าว่ะ
ปกป้องพระเจ้าอ่ะ
พระเจ้าทรง AFK ว่ะ
ไอ้เหี้ยใช้เพื่อนเป็นตัวล่อว่ะเจ๊ เออเจ๊มึงใช้กูเป็นตัวล่อเขาแย่เลย
เราอินทอนคาแรงได้ไหม
โอ้มิลา
เฮ้ย
ที่ทรงรู้รหัสเจ็ด
ล็อก ทำไมต้องล็อกซอน
อ่า
โฟกทรงพระหลุดไปแล้ว
เพื่อน
ธรรมะในพระเจ้าทรงหลุดรู้สึกว่าเสียทรงแกล้งพระเจ็ดว่ะทรงสารเจ็ด
เจ๊เสียงดังทำไมวะ
โฟกหลุดไปแล้ว